เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากทาง สวัสดีค่ะ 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 แบบเอ็กแบบโปรมากๆเลยค่ะ คือทอดเด้อค่ะเฮียหน่อย คือทอด คือทอด คือทอดทุกคนจากใจจริงของย่ายนกน้อยอุไรพร และคิดว่าคนที่อยากมาคอนเสิร์ตนี้อีกศิลปินท่านหนึ่งคือจักรจันทร์ดาวไพร อันนี้แน่ๆเพราะ อ่าบานเย็นเขามีสตอรี่กับเสียงอีสานกับเฮียหน่อย คือน้ำตาจะไหลอะ